พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ราคาหุ้นร่วงแรงกว่า 5% ทั้งที่เมื่อวานนี้เพิ่งจะทำ high ในรอบ 1 ปีครึ่งที่ 12 บาท 40 สตางค์ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดลบทันทีที่ 11 บาท ก่อนจะขยับลงต่อไปแตะที่ 10 บาท 80 สตางค์ ติดท็อป 10 ของหุ้นที่ราคาปรับตัวลงมากที่สุดบนกระดานหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ เราพูดถึงหุ้นบริษัท Symphony Communication จำกัดมหาชน หรือว่า SYMC ทำธุรกิจให้บริการวงจรสื่อสารความเร็วสูง โดยเน้นการใช้โครงข่าย เราพูดถึงหุ้นบริษัท Symphony Communication จำกัดมหาชน หรือว่า SYMC ทำธุรกิจให้บริการวงจรสื่อสารความเร็วสูง โดยเน้นการใช้โครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสง หุ้น SYMC ที่ถูกเทขายในวันนี้ เนื่องจากเข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขาย ติด Cash Balance ไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 มีนาคม และถูกขึ้นเครื่องหมาย Trading Alert List SYMC ได้ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ คาดว่าราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นมาตอบรับประเด็นข่าวการชิงเค้กอินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน พร้อมทั้งกระบุว่ากำลังอยู่ระหว่างจัดหาพันธมิตรและแหล่งเงินทุนเพื่อใช้ขยายธุรกิจ ตรวจสอบงบการเงินงวดล่าสุด พบว่า SYMC มีเงินสดเพียง 73 ล้านบาท แต่มีหนี้สินกว่า 2,600 ล้านบาท และมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือว่า DE ratio สูงเกือบ 2 เท่า ขณะที่ผลการดำเนินงานของ SYMC กำไรสุทธิลดลงต่อเนื่องจาก 245 ล้านบาทในปี 56 เหลือ 113 ล้านบาทในปี 58 ส่วน 9 เดือนแรกของปี 59 ทำกำไรสุทธิได้เพียง 60 ล้านบาทเท่านั้น โครงการอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านที่ SYMC กำลังจะเข้าร่วมประมูล มีมูลค่า 15,000 ล้านบาท และเมื่อถอดรหัสจากคำว่าอยู่ระหว่างจัดหาพันธมิตรและแหล่งเงินทุน จึงมีความเป็นไปได้ว่า SYMC อาจจะต้องประกาศเพิ่มทุนในอนาคตอันใกล้ สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้น SYMC มีโอกาสดีดฟื้นตัวไปที่แนวต้าน 12 บาท ดังนั้นสามารถซื้อเก็งกำไรเมื่อราคาย่อตัวลงมาที่แนวรับแรก 10 บาท 60 สตางค์ ถัดไป 10 บาท 20 สตางค์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 10 บาทถ้วน